สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ป๊อปจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับรถตัวนี้เลยค่ะ เอาใจแฟนผีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น ห้าสิบเอ็ด แรงม้าจากค่ายยันมาค่ะ รุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กทองนะคะ พร้อมปั๊มโลโก้ตัวแมนยูตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ แล้วก็สวยมากนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ สภาพยางก็คือแบบ ยังสวยอยู่เลยนะคะ การใช้งานน้อยมากเลยค่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก เท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงมีให้นะคะ ลูกค้าสะดวกไปใช้งานแบบไหน หรือต้องการไปใช้งานประเภทไหนสามารถเอ่อปรึกษาเราได้ค่ะ ติดต่อเราก่อนได้เลย อุปกรณ์แถมเรามีให้ค่ะ หรือว่าลูกค้าต้องการอะไรตัวไหน เพิ่มเติมตัวไหนนะคะ สามารถสอบถามเราได้เลยค่ะ เรามีช่างบริ- บริการตลอดเลยนะคะ ตลอดหลังการขายค่ะสวยๆจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถให้ทุกท่านดูนะคะว่าเครื่องมันยังแน่นอยู่เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ อ่าจะลองเร่ง นะคะ อุปกรณ์ ยกได้ค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสียงเครื่องบอกเลยว่าแน่นพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้หล่อมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ แถมอุปกรณ์ให้สองชิ้นค่ะ คือใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ตัวนี้จะส่งฟรี แบตเตอรี่เบิกใหม่ฟรีค่ะ ราคาตัวนี้พิเศษสุดๆค่ะ ห ห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ มีทั้งแบบสดแล้วก็แบบผ่อนนะคะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจ Facebook ของเราค่ะ หรือว่าสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ค่ะ ร้านของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาชมตัวนี้นะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที เอ็ม ยู ตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านจังหวัดนครราชสีมานะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่แยกพนมวันค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ป๊อปต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ